คำพูดของพิมรี่พายช่วยให้ชมคิดได้ยังไง เดี๋ยวชมจะยกตัวอย่างคำพูดของพิมรี่พายให้ฟังนะคะ เช่นคำว่าอย่านะคะ อย่านะคะ อย่าพูดไม่ดีนะคะ บล็อกนะคะ อย่านะคะ อย่านะคะ พูดดีก็บล็อกนะคะ ไม่รู้ทำไม คือคำพูดเนี้ย มันทำให้ชมคิดได้ถึงอะไรรู้ป่ะ ถึงโลกธรรมแปดนั่นก็คือมีสรรเสริญแล้วก็มีนินทาก็คือข้อห้ากับข้อหกของโลกธรรมแปดเวลาไลฟ์สดมันก็ต้องมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ต้องมีคนด่าแล้วก็ต้องมีคนชมถูกไหมอันนี้มันเป็นสัจธรรมของชีวิตอยู่แล้ว คือเราห้ามพวกเขาไม่ได้หรอกค่ะ ห้ามไม่ให้เขาด่าไม่ได้ ห้ามไม่ให้เขาชมไม่ได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือเราสามารถรักษาจิตใจของเราให้รู้เท่าทัน ให้จิตใจเราอะเข้มแข็งที่จะรับมือกับมันได้ทำให้เราคิดถึงตัวเองไงว่าเวลาเราไลฟ์สดเนี่ยมันก็ต้องมีทั้งคนด่าคนชม
มันทำ
เออ เราก็ต้อง ทำใจให้ยอมรับให้ได้ว่ามันเป็นสัจธรรมของชีวิตมันเป็นเรื่องธรรมชาติเลย เพียงแค่เราทำจิตใจเรา ให้มั่นคงแค่นั้นพอเลย ถ้าสมมติว่าเราไปเจอคนชมชื่นชมเราเยอะจะไปหลงกับคำชมมันก็ไม่ได้ใช่ไหมหลงว่าแบบอ่ะสมมติมีคนชมว่าสวย สวยมาก มีคนชมว่าสวยมากนะ สวยเพราะฉันหลงกับความสวยปุ๊บแล้วถ้ามีคนทักอ่ะเฮ้ยวันนี้เขียนคิ้วไม่เท่ากัน เป็นไงใครเครียด เราถูกไหมใครเป็นทุกข์เราเป็นทุกข์ตัวเรานี่แหละที่เป็นไฟ เพราะฉะนั้น ใครจะชมใครจะด่าใครจะว่าใครจะอะไรนะคะก็ทำใจยอมรับให้มันเป็นธรรมชาติเลยมีคนชมก็ต้องมีคนด่าเพียงแต่ว่าถ้ามีคำชมมาก็อย่าไปยินดีกับคำชมมีคนด่ามาก็อย่าไปหวั่นไหวกับคำด่าเท่านั้นเองแล้วก็มีอีกคำหนึ่งของพิมพ์ที่ทำให้ชมคิดได้นั่นก็คือคำนี้เลยค่ะ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ด้วย คลิปที่แล้วที่ชมบอกไปนะคะว่าชมมีความเชื่อเรื่องความกตัญญูเพราะถ้าเรากตัญญูนะคะชีวิตเราก็จะมีแต่เจริญเจริญเจริญคือการดูแลเอาใจใส่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมันไม่ได้ลงทุนแม้แต่บาทเดียว
จ้า
อืมบาทเดียวก็เงินก็ไม่ต้องเสียไม่ต้องแต่งตัวสวยไม่ต้องเสียเงินออกไปวัดคือได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่เราดูแลท่านตอนนี้ที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ดีกว่าไปอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่านตอนที่ท่านจากไปแล้วนะคะพ่อแม่นี่แหละคือพระแท้เหนือสิ่งอื่นใดวันนี้เราก็วนมาอยู่ที่หลักธรรมได้ไงก็ไม่รู้นะโลกธรรมแปดข้อห้ากับข้อหกแล้วก็เรื่องความกตัญญูงั้นชมขอถามคุณหน่อยดีกว่าว่าคุณเห็นด้วยไหมในคลิปนี้นะคะแล้วมาคอมเมนต์บอกชมหน่อยนะ
เพราะ